ผมเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึกที่โรงงานร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกทิ้งมาหลายสิบปีแล้ว ตัวอาคารใหญ่โตมโหฬารกว้างขวางจนน่ากลัวเมื่อต้องอยู่เพียงลำพังในความมืด งานของผมก็ไม่มีอะไรมากนัก นอกจากเดินตรวจตราความเรียบร้อยรอบพื้นที่ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีผู้บุกรุก และทุกอย่างยังคงอยู่ในสภาพเดิมทุกคืน ที่นี่มีเพียงความเงียบงัน ความเงียบที่สามารถกลืนกินทุกสิ่งจนรู้สึกได้ถึงความอ้างว้าง ความมืดมิดคลุมเครือจนไฟฉายของผมแทบไม่มีประโยชน์อะไรเลย ผมต้องเดินผ่านแถวของเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่หยุดนิ่งมานานแสนนาน ตัวเครื่องจักรเหล่านั้นปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาและใยแมงมุมขนาดใหญ่ มันเป็นเหมือนซากอารยธรรมที่ถูกทิ้งร้าง คืนนั้นต่างออกไปจากปกติ ความเงียบงันมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่างเปล่า แต่มันกลับรู้สึกอึดอัดและมีน้ำหนักมากเกินไป ผมรู้สึกเหมือนมีสายตานับพันคู่กำลังจ้องมองมาจากความมืดมิดรอบตัว ทุกย่างก้าวที่ผมเดินไปข้างหน้า มันรู้สึกราวกับว่ากำลังมีบางสิ่งตามติดผมไปอย่างเงียบเชียบ ผมหยุดนิ่งส่องไฟฉายไปรอบตัว ไม่มีอะไรเลยนอกจากเงามืดและฝุ่นหนา ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ความเหนื่อยล้า แต่ความรู้สึกถูกเฝ้ามองนั้นไม่หายไปไหน ผมเดินต่อไปจนมาถึงส่วนกลางของโรงงาน ที่ซึ่งมีเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่สุดตั้งอยู่ มันเป็นเครื่องบดเหล็กเก่าแก่ที่ตัวมันเองก็คงมีน้ำหนักหลายตัน ผมจำได้ว่ามันถูกปิดตายมานานแล้ว ไม่มีทางที่จะทำงานได้อีก แต่คืนนี้ผมสังเกตเห็นบางอย่างที่ผิดปกติอย่างละเอียด แทบจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันเป็นเหมือนการสั่นสะเทือนเล็กน้อยที่มาจากตัวเครื่องจักร ไม่ใช่การสั่นเพราะเครื่องเดิน แต่เป็นการสั่นสะเทือนที่เหมือนบางสิ่งกำลังขยับตัวภายในของมัน อากาศรอบเครื่องจักรนั้นเย็นเยือกจับใจ มันเป็นความเย็นที่ทำให้ผมรู้สึกหนาวสั่นไปถึงกระดูก ทั้งๆที่ในโรงงานไม่ได้มีอากาศถ่ายเทมากนัก ผมเดินเข้าไปใกล้ขึ้น และเมื่อผมจ้องมองไปที่แกนหมุนขนาดใหญ่ของเครื่องจักร ผมก็เห็นมัน แกนหมุนนั้นกำลังขยับช้าช้าช้ามากจนแทบไม่สังเกตเห็นได้ แต่ผมเห็นมัน ผมเห็นว่ามันเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีสิ่งใดมาสัมผัสมันเลยแม้แต่น้อย มันหมุนอย่างเชื่องช้าแต่สม่ำเสมอ ราวกับว่ามีบางสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังเดินเครื่องมันอยู่ ผมมองหาสาเหตุ มองหาอะไรก็ตามที่อาจทำให้มันขยับได้ แต่ไม่มีอะไรเลย มันกำลังทำงานด้วยตัวของมันเอง ในความมืดมิดและเงียบงันนั้น ความหวาดกลัวที่แท้จริงเข้าครอบงำผม ผมถอยหลังช้าๆ ไม่กล้าหันหลังหนีไปทันที ราวกับว่าการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว จะดึงดูดความสนใจจากบางสิ่งที่กำลังเดินเครื่องจักรอยู่นั้น ผมเดินถอยหลังออกมาจากส่วนนั้นของโรงงานอย่างเงียบๆ เดินห่างออกจากเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ด้วยตัวของมันเอง ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันต้องการอะไร แต่ผมรู้ว่าผมจะไม่กลับเข้าไปใกล้เครื่องจักรตัวนั้นอีกเลย ทุกคืนที่ผมมาเข้าเวร ผมจะพยายามหลีกเลี่ยงส่วนนั้นของโรงงาน และทุกครั้งที่ผมเดินผ่าน ผมก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือก และความรู้สึกว่ามีบางสิ่งกำลังเฝ้ามองจากข้างในเครื่องจักรนั้นเสมอ